ค่ะกลับมาเจอกับพี่ชี่อีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้พี่ชี่มีอะไรที่แบบว่า หลายๆคนเนี่ยต้องสงสัยแล้วก็อยากรู้อยู่แน่ๆเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ ทำยังไงเมื่อเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าที่ผิดไปแล้ว แล้วก็ หยุดใช้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าหยุดใช้เนี่ยน่าจะพัง เพราะว่ามีส่วนผสมของสารที่อย.ห้ามต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกสเตียรอยด์ไฮโดรควินิน แล้วก็สารประหลอดนะคะ วันนี้ค่ะก็หลังจากที่ ได้รับเรียกว่า message นะคะ ไลน์ WhatsApp จากหลายๆคนที่ปรึกษาเข้ามาเรื่องนี้เยอะมากๆนะคะ เป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ พี่ชี่ก็เลยจะรวบรวมนะคะ เอาคำตอบมาแจ้งแถลงไขกับทุกคนว่าจะต้องทำอย่างไร ควรจะทำอย่างไรต่อไปดีอย่างนี้นะคะ วิธีง่ายๆนะคะ กับครีมพวกนี้เนี่ย คือหลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบว่าครีมที่ตัวเองใช้อยู่เนี่ย เป็นครีมอันตรายหรือว่าเป็นครีมที่หยุดใช้แล้วน่าจะพังหรือหลายคนที่เพิ่งประสบกับตัวเองณตอนนี้หรือว่าคนใกล้ชิดหรืออะไรแบบเนี้ยก็อยากให้ฟังไปด้วยกันพร้อมๆกันนะคะ ครีมพวกนี้เมื่อหยุดใช้ปุ๊บ หน้าคุณจะมีปฏิกิริยาดังต่อไปนี้ หนึ่งนะคะ จะมีสิวผดขึ้น จากที่ไม่เคยแพ้ ไม่เคยเป็นสิว ไม่เคย เอ่อ เรียกว่าแทบจะไม่เคยแพ้อะไรมาก่อนเลยในชีวิตนี้อะไรอย่างเงี้ย อยู่ดีก็ผดขึ้น นะคะ บริเวณทีโซนบ้าง บริเวณคางบ้าง หรือว่าเป็นสิว สิวอักเสบเลยนะคะ ขึ้น ที่เดิมซ้ำๆ ทั่วใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบว่าสมมติขึ้นตรงช่วงทีโซนตรงนี้หน้าผาก สามเม็ด ขึ้นตรงแก้ม ขึ้นตรงจมูกเงี้ยก็จะขึ้น ขึ้นอยู่อย่างนั้น หรือหน้าคล้ำลงแบบ เวอร์เวอร์เลยนะคะ ที่เราก็ยังไม่ได้ออกแดด ยังไม่ได้แบบว่าสัมผัสกับแสงแดดอะไรอย่างนี้ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ครีมบำรุงทั่วไป ก็ยังไม่สามารถที่จะ กลับมาขาวเหมือนเดิมได้อะไรแบบนี้นะคะ ครีมเหล่านี้ค่ะ ก็พิชชี่มีวิธีที่แนะนำนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยที่นำมาจากคุณหมอนะคะ นั่นก็คือห้ามหยุดใช้ทันที เมื่อคุณเริ่มรู้แล้วว่าครีมที่คุณเคยใช้อยู่เนี่ยเป็นครีมที่มีสารอะไรต่างๆเหล่านี้ที่หยุดใช้แล้วน่าจะพังเนี่ย คุณต้องห้ามหยุดใช้ทันทีนะคะ คุณต้องค่อยๆเริ่มหยุดใช้แบบว่าสมมติ step แรกอาจจะต้องใช้เวลาประมาณสามอาทิตย์นะคะ step แรกเนี่ยเราก็ใช้ควบคู่กันไปกับครีมใหม่ สมมติว่าเลือกใช้เดอร์ชี่อย่างนี้เนาะ มาเริ่มใช้เดอร์ชี่ก็อย่าเพิ่งหยุดอันเก่าโดยทันที ก็ควรจะสลับกันไป เป็นประมาณว่า week แรกเนี่ยก็ให้เริ่ม วันเว้นวัน ทาครีมเก่าวันหนึ่ง ทาเดอร์ชี่วันหนึ่ง ทาครีมเก่าวันหนึ่ง เดอร์ชี่วันหนึ่ง พอ week ที่สองเนี่ยก็เริ่มเป็น สองวันครั้ง นะคะ ก็ทาครีมเก่าเฉพาะตอนเช้าอะไรแบบนี้ แล้วก็เริ่มทาเดอร์ชี่ ตอนเย็น อีกวันหนึ่งก็ทาเดอร์ชี่เช้าเย็น แล้วก็อีกวันนึงค่อยทาครีมเก่าตอนเช้าแบบนี้นะคะ สลับกันไปสลับช่วงกันไป แล้วพอ week ที่สามเนี่ย ก็ค่อยทาแบบว่าครีมเก่า หนึ่งวันจันทร์ แล้วก็ทาอีกครั้งหนึ่งวันศุกร์อะไรแบบนี้ แล้วก็ทาเดอชี่ แทนวันอื่นเข้ามา ซึ่งจะค่อยๆนะคะ เป็น เป็นเรียกว่าเป็นช่วงที่น่าจะค่อยๆได้ปรับสภาพ แล้วก็พวกสารสเตียรอยด์อะไรพวกนี้ก็จะค่อยๆ ค่อยๆเรียกว่า ไม่ไม่ผุดขึ้นมาตัวที่มันกดกดกดสิวที่เคยมีหรือว่าสิวอุดตันหรือว่าสารเคมีต่างๆบนใบหน้าเนี่ยไม่ให้มันผุดโผล่ขึ้นมาแบบว่าในทันทีทันใดเมื่อเราหยุดใช้เลยอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นแบบว่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งตัวนี้ก็ไม่ได้แบบว่ามาโฆษณาของตัวเองแบบว่า อะไรแบบนี้คือจะเป็นครีมบำรุงทั่วไปก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณมั่นใจแล้วว่าไม่มีพวกสารเคมีที่ทางอย.เขาห้ามนะคะเป็นครีมเคาน์เตอร์แบรนด์หรืออะไรแบบนี้ก็ได้ไม่ไม่ไม่ได้จะระบุว่าต้องเป็นเดอชี่เท่านั้นนะคะสำหรับหลายๆคนที่ประสบปัญหานี้อยู่ก็อยากจะมาบอกกันไว้แต่ว่าใครหลายๆคนที่ เลือกใช้เดอชี่นะคะเพื่อที่จะเป็นทางเลือกใหม่เกี่ยวกับคนที่ต้องการจะบำรุงผิวหน้าจริงๆแล้วก็แคร์ถึงผิวหน้านะคะที่จะสวยงามไปในระยะยาวเนี่ยก็ขอบคุณด้วยหลายๆคนนะคะแล้วก็สำหรับหลายๆคนที่ถามเข้ามาว่าเมื่อไหร่พี่ชี่จะรีวิวทาให้ดูนะคะว่าใช้จริงหรือเปล่านั่นนี่เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูกันหลังจากนี้เลยนะคะฝากกันไว้ด้วยแล้วก็ มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะกลับมาอัดคลิปให้ชมกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมชมนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปล้างหน้าแล้วก็มารีวิวให้ดูกันวันนี้ไปแล้วล่ะค่ะบ๊ายบาย มาแล้วค่ะไม่ต้องตกใจนะคะนี่ก็เป็นหน้าสดของพิชชี่เองนะคะสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่เคยเจอหน้าแบบว่าสดๆแบบนี้นะคะ <laughs> ก็เอ่อเอาละตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะมารีวิวให้ดูกันว่าครีมเดอชี่นะคะทาอันไหนก่อนหลังยังไงก็จะมีทั้งหมดสามตัวนะคะตอนนี้ก็คือมีตัวเดอชี่ Extra Whitening Night Serum นะคะซึ่งสามารถทากลางวันได้ตัวสรรพคุณข้างหลังเนี่ยวิธีใช้ก็จะบอกว่าสามารถทาทั่วหน้าได้เช้าเย็นนะคะซึ่งจริงๆแล้วที่ที่ตั้งว่าเป็นตัว Extra Whitening Night Serum เนี่ยเพราะว่า จะมีสรรพคุณที่เป็นของ Active บางตัวนะคะที่จะมีเรียกว่าประสิทธิภาพลดลงเมื่อสัมผัสกับแสงแดดแต่ถ้าคุณใช้ควบคู่กันไปกับตัว ยู วี Gel นะคะของเดอชี่ก็ไม่เป็นไรนะคะสามารถที่จะใช้ได้แล้วก็ประสิทธิภาพก็จะ คงทนแล้วก็มีเรียกว่า สามารถที่จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของ ยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวเมลานินได้ตามปกติเหมือนเดิมนะคะนั่นก็คือสามารถทาได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนั่นเองเอาล่ะมาดูกัน ที่เริ่มที่จะทาตัวนี้ก่อนนะคะเพราะว่าตัว Extra Whitening Night Serum เนี่ยเนื้อจะค่อนข้าง เรียกว่าเหลวกว่านะคะ เหลวกว่าตัว เซรั่มทองจะเป็นเนื้อน้ำแบบนี้ ก็คือแค่ปั๊มออกมาครั้งเดียวนะคะก็จะได้ประมาณสองหยดแบบนี้นะ ก็ทาได้เลยนะคะทั่วหน้า หลายคนบอกว่า ปั๊มเพลินมาก ปั๊มมันมากนะคะ ปั๊มมัน ปั๊มมันก็เยอะนะจ๊ะ เปลืองนะคะ ออกแนวแบบว่า หมดไวอะไรอย่างนี้ อันนี้คือจะมีส่วนผสมของวิตามินซีเข้มข้นนะคะ อะบูตินบริสุทธิ์แท้ แล้วก็จะมี Derma White kojic acid ต่างๆ อะไรพวกนี้ ประมาณนี้พอนะคะ ทาบางๆทั่วหน้า เช้าแล้วก็ก่อนนอน เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยเซรั่มทองนะคะ Hexa Whitening Night Serum เอ่อ ตัวนี้เป็น Luxury Glow Serum นะคะ จากเดชี่ของเรา และนี่นะคะก็คือ เอ่อ ตัวซีรั่มทอง เห็นว่าเอ่ย ซึ่งจะเห็นเนื้อซีรั่มเป็นทองประกายแบบนี้ชัดมากนะคะ นี่ ตัวซีรั่มทองเนี่ยจะเป็นตัวบำรุงที่ เอ่อ ค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็ช่วยกับหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องหน้ามันนะคะ คนหน้าแห้งก็สามารถใช้ได้ด้วยเพราะว่ามี hyaluronic acid นะคะ ช่วยเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงใต้ผิวหนัง ตัวนี้จะช่วยกระชับรูขุมขนค่ะ ช่วยเกี่ยวกับ ไม่ก่อให้เกิดสิวอุดตันนะคะ เพราะเป็นเนื้อซีรั่มไม่ตกค้าง ไม่มีสารเคมีตกค้างบนใบหน้า ทำให้โครงสร้างใต้ผิวหน้าเนี่ยแข็งแรงขึ้น ขอด้วยนะคะ แค่นี้ค่ะ ปั๊มเดียวก็ออกมาแบบว่าสวยปิ๊งได้ ที่ชอบนะคะ ตัวซีรั่มทอง ตามมาอีก step หนึ่งในเวลากลางวันเมื่อเราจะต้องออกจากบ้านนะคะ ก็จะมีตัวนี้เลย Dershie Perfect ยู วี นะคะ Protection ตัวนี้ เอส พี เอฟ หกสิบ แล้วก็ที่ชี่ชอบมากๆเนี่ยจะให้ดูเนื้อมัน ว่าของเราเนี่ยจะเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้นะคะ นี่ก็ใกล้จะหมดละ ใช้ทุกวันทาทุกวัน เนื้อสีขาวแบบนี้ซึ่งไม่มีสารที่เคลือบหน้าไม่หลอกนะคะ ไม่มีส่วนผสมของ บี บี ครีม ไม่มีส่วนผสมของรองพื้น ใดๆทั้งสิ้นนะคะ จะเป็น เอส พี เอฟ ล้วนๆ แล้วก็พวกสาร antioxidant ต่างๆ oxidant ต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตว่าสามารถทาแล้วก็เนี่ยแค่นี้เอง เห็นไหมคะ ไม่เคลือบหน้า นี่ไม่เป็นคราบด้วย เรียกว่าไม่ต้องเกลี่ยเลยนะคะ แค่ทาแค่นั้นเอง แดดออกกลางวันก็เด้งอยู่เหมือนเดิมนะคะ หน้าไม่เป็นคราบแน่นอน อืม เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ก็เป็น รีวิววิธีการทาครีมเดอร์ชี่นะคะ จากพี่ชี่นั่นเอง ใครที่อยากจะมีผิวหน้าที่สวยใสแล้วก็ปลอดภัยใช้ได้ระยะยาวแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของชี่ทั่วประเทศไทยด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยกับครีมเดอร์ชี่ครีมดีที่มีมาตรฐานแบบนี้นะคะ แล้วก็รับรองว่าของเรามีอย.ทุกตัวนะคะ สามารถตรวจเช็คเลขได้จากเลขข้างหลังนี้เลยนะคะ สลากก็ครบถ้วนทั้งเรื่องของสรรพคุณวิธีใช้ส่วนประกอบผู้ผลิตผู้จัดจำหน่ายแล้วก็เลขที่จดแจ้งตัวนี้นะคะนั่นก็คือเลขอย.สามารถเอาไปตรวจเช็คกับเว็บของอย.ได้เลยนะคะ มีมาตรฐานต่างๆนะคะ จี เอ็ม พี แล้วก็มีวันหมดอายุนะคะ วันที่ผลิตครบแจ้งเรียบร้อย วันนี้ลากันไปก่อนแล้วล่ะค่ะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ บ๊ายบาย